ลงโทษตาม
ข้างขาวบนสั้นไงข้างขาวบนสั้นบ่ผิดเลย
วินัย
ก็ถือตัว
จับผิดวินัยก็เลย จัดการแบบนี้เลย
แม่นผิดวินัยไอ้ตำรวจหรือว่าผิดวินัยครอบครัว
มาจับ
เออ
มาจับแม่หน่อยครับแม่หน่อยจมอยู่
ว้ายพอหาจนดูเหรอ
ทรงผมทรงนี้ผู้ใดออกแบบให้ครับ
มันตัดบ่แล้วครับไฟดับ
ว้ายสร้างร้านใดนอบานนี่
กำลังสิ กำลังสิเฮ็ด slope กำลังสิเฮ็ด
หา
slope ขึ้น
หาบ่ได้ได้ส่งนี่ไหม
กำลังสิ slope ขึ้นพอดีไฟมันดับก่อน
อู้แต่เต้นหน้าห้านนี่เพราะว่าถือขวดเดียวอะ
มือเลี้ยงสิรอดบ่แต่มือเลี้ยงอยู่บ้านเจ้าของรอด
โอ้มือแรกบาทเจ้าของ โอ้มือแรกบาทเจ้าของบ่เป็นหยังครับ
รอดรอด
เอ้าไอ้
เอาไว้จัก
จับหมดเลย
โอ้ยกูแจ้งมือบ่พอดอกซะนี่
อ่ามาแล้วครับพ่อดดครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ พ่อนนท์ ไอเป็นเทรนปีใหม่เทรนปีใหม่
โอ้หาพี่ครับ
ตามเทรนปีใหม่ ทรงผมนี้ท่านได้แต่ใดมา ไผตัดให้ ผิดกฎครอบครัว ถือครอบครัวลงโทษ
สมมติต้องใส่โทษต้องใส่หมวกสิวัดมือห้อนก็ต้องใส่
ผมนี่โคตรเท่เลย เอา นี่นี่ลูกสมุนมานับกันน่ะ
<laughs>
ย่างดงดงดงกับว่ากินน้ำเสยเลย
โอ้ย กีฬาน้อยปอกแตงโมให้บอดครับ โอ้ยเนาะ
นิ้วบางก็มีนิ้วบางก็มีเลือดแตกตาออกด้วยพ่อจะได้ได้จะได้ โอ้ยกูได้กินก้อนคอมันบักหัวหัวพอดี
บรรยากาศครับบรรยากาศให้ชมบรรยากาศยามค่ำยามแลงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เอาไว้ไว้ไว้ดีดีผู้น่ารักนี่เอง อืม ดีดีผู้น่ารักนี่เอง
ครับเดี๋ยวนี้เห็นเบิด
ช่วงนี้กำลังคันแข้วนะครับ ช่วงนี้ดีดีกำลังคันแข้วนะครับ ยื่นอ่ะยื่นโอ้
กิน
กัด
ตาม ตามไว้
<laughs>
มาแล้วบัดนี้
เอาครั้ง
เอาตำส่งมากินบัดนี้
ครั้งหนึ่งเด้ครั้งครั้งหนึ่ง
เออ บ่ สูตรพิเศษครับ ใส่รสดี
ไม่ไม่เคยกินเลย
แม่นเป็นสูตรพิเศษครับ สูตรของน้องอุ๋งอิ๋งสูตรสูตรของน้องอุ๋งอิ๋งโดยเฉพาะ
ไอ้ยัว
ฮะ
ไอ้ยัวจ
ได้เมียทางไหน
อำนาจ
บ่
เออ
ไปอยู่พุ่นเลยบ่หรือว่าไปเฮ็ดงานกรุงเทพ
เออครับ อยู่กรุงเทพมันก็เปิดโรงกลึง
อ๋อเป็นเจ้าของ
เออเปิดเอง
ป๊าดบ่ธรรมดาครับ นี่คือ ต้นกำเนิดคนบ้านหนองคูนี่ล่ะพี่น้อง <laughs>
โอ้ยอย่าร้องลูกเลยเหรอ เนี่ยเห็นไหมพี่หญิงเนี่ยหวัดดีก่อนเร็วๆหวัดดีก่อนหวัดดี จ้าก่อนเร็ว
แนม <laughs> กำลังห้องไห้แนมเบิ่งหน้าน้องอุ๋งอิ๋งเงียบกิ๊บเลยพี่น้อง
ไปกับพี่อุ๋งอิงไหมลูก ไปร้องเพลงกับพี่อุ๋งอิงไหม ไหนพี่อุ๋งอิงร้องเพลงอะไรคะ
<laughs>
เซิร์ฟเซิร์ฟก่อนเซิร์ฟเซิร์ฟก่อน
มา
เออขี่รถเขาไม่ได้บ้านมั้ง <laughs>
บ๊ายบายกันลูก บ๊ายบายพี่อิงกันเลยแล้วพี่อิงกันเลยแล้ว เอาไปที่เอาไปที่ใจดีๆมามามาขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
เออ
ฮะ
ครับบรรยากาศ ค่ำๆครับ หลายๆคนมาครับพี่น้องมื้อนี้มี เอฟ ซี หลายคนเลยที่เดินทางมาเพื่อที่จะมาหาน้องมาถ่ายรูปนะครับ แต่ว่า ก็คือมาถึงช่วงน้องนอนก็เพิ่นก็บ่ได้รบกวนนะครับ เพิ่นก็ได้มาซื้อบัตร ไอ้งานบุญวันที่สิบสองแล้วก็บางคนก็มามอบมาลัยน้ำใจให้น้องจังซี่นะครับ แต่เพิ่นก็กลับไปเพิ่นว่าบางบางคนเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวมื้อแลงจะไปพ้อน้องอยู่หลังเวที แต่ว่าคือก็จะมีบางคนที่มาในช่วงที่น้องตื่นแล้วก็สิได้พบได้พ้อได้เห็นได้ถ่ายรูปนำน้องแบบนี้แหละครับ นี่คือ จะเรียกว่าความโชคดีก็ได้นะครับ พี่น้องบางคนเมื่อตอนกลางวันเพิ่นมาเพิ่นว่า จับสลาก งานเลี้ยงบริษัทบ่เคยได้รางวัลนำเขาจักเทื่อเพิ่นว่า แต่ว่าปีนี้คือ ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งก่อนสิสิถึงถึงคิวเพิ่นเพิ่นจับรางวัลได้เงินรางวัลใหญ่ถือว่ารางวัลใหญ่นะครับ ก็เลยได้เดินทางมามอบให้น้อง เป็นน้ำใจนะครับ เป็นรางวัลน้ำใจนะครับ ก็ถือเป็นเรื่องราวที่ น่าประทับใจเนาะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ เรื่องแบบนี้ บางคนก็ว่าโอ้ยมันฟลุกจังสันจังสี่นะครับ แต่ว่าก็เป็นความเชื่อแล้วเราเชื่อแล้วเราทำแล้วมันเห็นผลแล้วเราสบายใจไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ตอนนี้ กับกินข้าวกันครับ พ่อโจ ก็กินไอ้ ส้มตำกับ ไอ้เนื้อย่างนะครับ ทางนั้นก็กินเนื้อย่างก้อยส้มตำ พ่อนนท์แม่บี้นะครับแม่แก้ม นี่คือความบรรยากาศความอบอุ่นครับ ห้องน้ำที่เราเตรียมไว้ก็ เพื่อที่จะ รองรับและก็ต้อนรับแบบนี้แหละครับพี่น้อง ถ้าพอหรือบ่พอจั่งใดอนาคตข้างหน้าเราค่อยเพิ่มก็ได้ครับพี่น้องตอนนี้เราก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
ปิดจังไดวะมีคนไปแช็กอ่ะ
อ่ะทำอะไรกันครับ อืม
ยังระบาด เกิดเหตุการณ์ระทึกเลย
ว้า โอ้ย ตกใจอะไรก่อน ตกใจอะไรก่อน <laughs> อ่ะ อ่ะถือว่าเป็น เรื่องราว ความสนุก ในค่ำคืนในค่ำนี้เนาะครับพี่น้องก่อนที่จะเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านยางกุดกับตำบลหมักเขียบอำเภอเมืองศรีสะเกษครับพี่น้อง ไปเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้มือแรกนะครับพี่น้องอยู่ไกลอยู่ใกล้ แวะไปเยี่ยม ชม การแสดงของ สาวน้อยเพชรแพงเนาะครับเนาะศรีสะเกษเพชรบ้านแพงครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้สักก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ